บ้านคลองครับนำอยู่สามประตูต่อสอง
บอมยาวมาครับด้วยเบอร์สิบสี่แหม่ติดครับเบอร์เก้ายังเอาครอบครองมันได้อยู่ ตัดได้โดยบักดอกตัดมาครับ เรียบสนามมสิบสี่ถึงบอลหนึ่งครั้งหลอกหนึ่งครั้งส่งไปเพื่อนครับมองตรงกลางล็อกทีหนึ่งเห็นท่าไม่ดีครับเตะออกไปครับ ได้เล่นนะครับ จากบักดอกครับกองหลังคลาสสิกนะครับ บอมมาตรงกลางครับตอนนี้โมกสกัดไม่ได้ บักดอกถึงบอลก่อนแฮนด์บอลครับ
เป็นแฮนด์บอลของบ้านคลองครับ ดูจังหวะฟรีคิก
ดูจัง ดูจังหวะชิงครับชิงจังหวะของ
โอ้จังหวะนี้อัดอัดเย้ยเย้ยแหม่
อ่า
มันยังไม่ตรงกรอบครับ
รองเท้ามันไปแอบลักใครมาเนี่ยไปขโมยใครมาคนละข้างนะ หยอกครับหยอกแซวแซว
แต่มันมีจังหวะยิงไกลอันตรายทั้งสองทีมครับแหม่โดยเฉพาะตัวหลังทั้งสองทีมยังดักได้
ตั้งบอลมาจากแนวหลังประตูของเราเอาตัดได้ครับบักดอกตัดได้
ดักได้โยกมา
บอลยาวๆแหมติดผู้เล่นของบ้านคลองครับ
แต่ยังติดครับบ้านทองดูจังหวะนี้ดึงแล้วดึง
ล็อกทีหนึ่งกลางนี้ไม่ให้
ไม่ให้โยกเอาไปด้านข้างไม่ทันครับ
ไม่รู้กันครับบางจังหวะครับตอนนี้ ด้วยเรี่ยวแรงครับในช่วงท้ายแล้ว ดอกดอกบอลมาครับโยนยาวๆมา 14 ตัดได้ เล่นมาด้านขวาครับ ตัดมาสองคน ชิงตัดมาแม่ไม่ผ่านครับ ติดของอีกครั้งหนึ่งตัดมาดึงดึงไม่กลับครับแม่
คนเดียวคนเดียว
ดึงไม้เพื่อนแม่สวยทีเดียวจังหวะนี้
ยกมายังติด
จองตัดได้ครับ
ปากดอกปากดอกโยกมาตรงนี้เลยยังติดที่
เอาดอกยาว ข้ามได้นี่สวยเลยนะครับเนี่ย
โอ้ถ้าข้ามเมื่อกี้
ของตัดได้บริเวณกลางสนามตัดไม้เพื่อน
อ่าหนึ่งสองลูกติด
พับบอลมาบอมยาวมา
อืม
นะครับ ตอนนี้ครับไล่บี้กันบริเวณสนามกลางสนามครับตอนนี้ มองเพื่อนยาวๆ โยนยาวมาครับตอนนี้ บักดอกตัดได้เบอร์แปดตัดได้ครั้งหนึ่งกำลังยื้อแย่งกันนะครับตัดกลับไป
เอ้ยยังไม่ออกครับยังไม่ใจอะอย่ามาดูโยนี่ยิงยิงโอ้โห
บักดอกยังต่อครับ ตัดไม่ได้ครับบอมยาวชุดเนี่ย อุ้ยเสียบด้วยขวาครับนี่
แม่ติดเซฟครับ ยังได้อยู่ครับปักดอก
เบอร์เจ็ดของเรา
ปักดอกดึงหนึ่งจังหวะ
ยังอยู่
ได้มา
โอ้โห
เอ้ยยังติดกองหลังปักดอก
มันดอกยังตัดได้ลงตั้งป้อมไหลไม่ไหลไม่ยิง ตั้งป้อม
อ่าดูจังหวะนี้จ่ายมานิดนึง่ยังติด
แม ไม่ผ่านครับส่งให้เพื่อนว้าวครับแม่เป็นการยื้อแย่งกันบริเวณกลางสนามครับ
แม่ โอ้มันยังไม่ได้ครับปักดอกสกอร์ยังตามหลังอยู่
เกมค่อนข้างอึดอัดทีเดียว ผลต่างแค่หนึ่งคะแนนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ห้ามกดพลิกกันเด็ดขาด14 ครับของจะยาว
เนี่ยดูจังหวะโยนยาวครับ โยกมายังติดครับบักดอกดูจังหวะสวนกลับผ่านมาไหมยังติดยังติดบ้านคลอง 12 มาตรงกลางดูหมายเลขแปดหมายเลขแปดโยกมายังติด จังหวะสวนกลับของบักดอกครับบักดอกค่อยค่อยมายังติดแม่จังหวะมันดักได้พอดีฮะ <laughs>
โอ้โห แม่ ห
ลังเข้าหลังเข้า
ประตูครับแม่
แหม่
กูเบื่อจริง ๆ มันหลอกแม้กระทั่งกูเนี่ยไอ้หมอนี่
หลอกแม้กระทั่งโค้ชฮะลูกนี้
อู้ ก็คิดว่ามันจะเล่น
อื้อหือถ้าตรงกรอบแล้วมึงเอ้ย
ถ้าเป็นเด็กเรียนนิคมเนี่ยผมจัดการเลยนะนี่
อืม
อย่างโหดอย่างโหดทำบอลมาจากข้างหลังครับฝั่งบ้านกอง ถูกปฏิเสธโดยบักดอกครับของได้เล่นนะครับเนี่ยชิงจังหวะครับโยนลงไป บอลไม่นิ่งครับนักกีฬา
เอ่อจังหวะเกมลุกของบักดอกครับ ยังไม่ได้ฮะสองสามครับตอนนี้
บักดอกได้เล่นจากฝั่งตัวเองครับ โยนยาวมา
ยกมา
โอ้โห
โอ้โหติดที่ผู้รักษาประตูโยนยาวมาครับ
ร่างกายเริ่มล้าครับ
ดูจังหวะยังติด ยังติดยังได้ไหมบักดอก
บักดอกพลิกได้
ดูบักดอกครับจังหวะนี้หนึ่งสอง
โอ้โห
ยังติดที่บ้านของ
รีบขึ้น รีบครับรีบไปนิดนึงรีบนิดนึงเก็บบอลได้ครับ
แหม่ยกมาติดหมายเลขแปดของบ้านของ แหม่เกมลุกของบักดอกครับยังยังต่อกันไม่ติดนะในช่วงนี้
เดินหน่อยเดินหน่อยอย่าไปอยู่หลัง
อ่าดูจังหวะยิงอาดเข้ามาเต็มหัวไหมไม่โดน
ตามมาตาม
สกอร์นี้นะครับบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อย่าประมาทอย่ากระพริบตา
โอ้โหหลอกลูกนี้
ไม่หลอกเนียนนะฮะ
เนียนตาฮะ
ยังไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โยกมาดู ครับ โอ้โห
แม่สิ้นจังหวะครับช็อตนี้สวยจริง ๆ
เอ่อยังติดที่ผู้รักษาประตูของบักดอกครับ
บังไว้เฮ้ยตัวตัวทำตัวเฮ้ยจ้าจ้าบังจ้าบังทางบอลหน่อยจ้าบังทางบอลหน่อย
บอลลงมาหน้าประตูครับ บักดอกยังตัดได้ครับลูกนี้อ่าผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ บอลฝีมือครับนี่เขาเรียกบอลฝีมือ มาตรฐานใกล้เคียงกันครับ
นี่ตัวหลังคือ
ที่ดูป้ายตัวเป็นขาวได้ไม่ธรรมดานะ
ทางบอล
บอลไปกลางประตูครับแม่
แหม่บอลลักษณะนี้ครับ ลูกเกมแบบนี้มันออกหน้าไหนก็ได้
แน่นอนครับเพราะว่าผลต่างแค่ลูกเดียวนะครับ
นะครับตอนนี้
ยังคงรอเงินอัดฉีดอยู่นะครับ
มันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ความนิ่งของนักกีฬา
ต่อบอลมาของตัดได้
มา บ้านทอง บ้านทองยังได้มาหนึ่ง
ตึง ตึงหันโอ้
ให้มา โอ้ดูจังหวะนี้โอ้โหยิงยังติดผู้รักษาประตู
ยกำลังหัน ยิงดูมองไม่เห็นกำลังหันหมดตรงไม่ใช่ โอ้
โอ้โห
ย เอาสวยไปแล้วครับ
ยังอยู่ ยังอยู่ไป
ไปแล้วบอลมามา
เข้ามา
เจ็บไหมครับ เจ็บไหม
อามันขึ้น
อ๋อไม่เจ็บ
อืมยังไหวครับยังไหวสบายฮะเชียร์ดี
ไปเช็ดพื้นครับไปเช็ดพื้นทั้งหนึ่งรอบ
มันไปอีก มันไปเลย มันไปเลย
เอานะครับ ตอนนี้บักดอกต่อเกมมาครับ จากฝั่งกันเองนะครับ ไปเรื่อยนะครับ
ยกยังติด
ไม่หลุดครับ ของตัดได้ครับ 14คุมจังหวะครับตอนนี้
เอ่อจ่ายยังติดอยู่
อุ้ยไปแล้วครับ
จ่ายมาจ่ายมาแล้วโอ้โหไอ้ก้านยาวไอ้ก้านยาวไปไปโอ้โห
เอ้ยหลอกหนึ่งสองสอง อันตราย ไม่ติดเท้า
มัน
เดียว
อ่ามันครองบอลไม่ได้ครับ จะไปข้างหน้ามันก็ติดขัดไปหมดนะในช่วงนี้
ผู้สาประตูเล่นครับ เล่นด้วยมือ เล่นด้วยมือ เล่นด้วยมือหำ
แหมบอลออกต้องเล่นด้วยมืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
เราก็ได้เรียนรู้กติกาไปด้วยกันนะครับ อ่า นะครับ ของต่อบอลมาครับ จากฝั่งตัวเอง แอคท่านิดนึงอุ้ยตัดบอลมาสวยทีเดียวเบอร์เก้าครับ
จ่ายมาตรงกลางหมายเลขเก้า
ให้เพื่อน
ไปให้หมายเลขแปดยังอยู่หรือเปล่ายังได้อยู่อัดว่ายังติดผู้รักษาประตูดูสวนกลับ
หรือเปล่าครับตอนนี้ เอ้ยเซฟได้ครับบอกตัดไม่ได้
ดูสวนกลับของปะเดบ
ไปไหมครับไปมาไปมา
สวนกลับ ไปไปหรือเปล่า
ไปถึงถึงไหมถึงไหมตอนนี้เรียกกรรมการครับขึ้นบอลโยนแม่ติดที่ที่โอ้โหย
เล่นก่อนนะเข้ามานี่
เกมมันบีบครับเกมมันบีบครับตอนนี้ ผู้สาประตูคว้ามาครับเบอร์แปดเล่นบอลได้ครึ่งที่หนึ่งเอ้าจะจับอุ้ยอันตรายนะครับนี่
ดึง โอ้โหเกือบครับเกือบ
อันตรายนะครับเนี่ยตัดมาก็เอ้ายังไงผู้รักษาประตู เห็นทางไม่ดีครับเคลียร์
ออกเล่ม
ปลอดภัยไว้ก่อน
ทำไมไม่บอกน้องให้ปล่อย
ตอนนี้สตาฟโค้ชนะครับ ของทั้งสองฝั่งนี้ถึงกับความดันขึ้นนะครับ ตอนนี้ บางคนเผลอๆมีเบาหวานด้วย
เนี่ย
ดูแลตัวท่านเองด้วยนะครับ ผมประสานรถอีเมลไว้แล้วครับ แต่เขาไม่มา
ตัวตอมเดินข้างล่าง
ติดภารกิจด่วน
มาดูจังหวะนี้ยิงอัดด้วยยังติดครับ
บอมไปครับ ตัดได้ครับตอนนี้บักดอกตัดได้ครับ
แม่ ตอนนี้
อย่าหลอกนะอย่าหลอกนะ อย่าหลอกนะ อย่าหลอกนะเออ
นิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียว
ระวัง
แม่ดูจังหวะนี้แม่ยังได้ครับยังแกะออกมาได้ครับบ้านคลองดูบักดอกลบไปดึง
บักดอกตัดได้ครับตอนนี้ ขึ้นลบหนึ่ง
ลบดึงลบดึงลบดึงจิ้มมาโอ้โหไป้ไปไปอืม
โอ ย ได้แต่ทำปากจูครับเสียดาย
สุด อืม
ได้แต่ทำปากจูครับ
โอ้จังหวะมันยังไม่ได้ครับ โรงเรียนบ้านบักดอกครับ
ดูตัวดูตัว
อ่าสกอร์มันก็กดดันบีบเหลือเกินฮะ
อัปเดตสกอร์นะครับ บ้านคลองยังเป็นฝ่ายนำนะครับสามประตูต่อสอง
พ่อพ่อที่พ่อ
เอ้าดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้อาจจะมายิงโอ้โห้
เอาตัดได้ครับยังไง ไอ้ไปไปยิงอุ ย
เซฟด้วยหัวเซฟด้วยหัวเป็นยังไง
กระบาลนะครับ เต็ม
เป็นยังไงครับแม่
เต็มกระบาลเลยไหวไหมลูก
โอ้ ยังอยู่ครับยังได้อยู่โอ้เซฟด้วยหัวฮะเมื่อกี้
โอ้โหมันโดน มันโดนกำปั้นทุบกระบาลเลยนะครับนี่
ยิงอัดก็มาโอ้โห
โอ้โหลองซีดเลยครับ ลองซีดเสียดายครับแม่
เป้าหมายมันยังไม่ตรงครับ
มีความตั้งใจครับ
โอ้โห
ตอนนี้คณะสตาฟโค้ชก็ปรับเปลี่ยนเกมนะครับ
นี่ใจเย็นดิอะตอมอยู่ไกลๆเอง
บอมยาวมา
มาดงดงเอ้ยยังติดที่
ข้ามหัว แม่ กองหลังตัวคลาสสิกครับเซฟไปก่อน
เฮ้ยเดินหน่อยดิ
แต่เกมลุกของบ้านคลองครับ มาดูจังหวะนี้ยิงอัดเข้ามา
แหม
ไม่โดนใครครับ
ไม่ตรงกรอบครับ ตอนนี้นักเตะจากสกุลกีค่อนข้างลดบทบาทนะครับเนี่ย
ช่วงครึ่งเวลาหลังครับ เข้าสู่นาทีที่
ท้ายๆแล้วครับท้ายๆท้ายๆเพิ่งเริ่ม
ไม่ท้ายแล้วไม่ท้ายไม่ท้ายไม่ท้ายครับ อืม อยู่กลางๆครับกลางๆเอ้ยดูจังหวะชิ่งสวยครับบักดอก ดูลบมาหนึ่งแหม่เป็น
พักครับพัก
ลูกคิกอินของบักดอกครับ
จ้าจ้าเล่นบอลไอ้จ้าไปเล่น
เป็นลูกคิกอินของบักดอกครับดูจังหวะนี้ ดูจังหวะนี้ครับโยกมาเน้นๆโอ้โหมันโด่งเกินไปครับ
โอ้โห
บอกแล้วเวลาผู้ตัดสินทำมือให้ดู
โอ้โหมัน จังหวะมันยังไม่ได้ครับแหมความแม่นยำมันลดลงครับในช่วงนี้
ไปแล้ว
น่าจะลาด้วย
เกิดจากความล้าสภาพร่างกายยังดักได้
เก็บได้แล้วเลยบักดอกเก็บได้แล้ว
มาชิงสวย
ขึ้นบอล แหม
แหม่ยกมาแล้ว
เอายังอยู่เลยไหมยังอยู่ครับบักดอกขึ้น
ยังอยู่ให้หนึ่งสองดูดูจังหวะดูจังหวะดูจังหวะดึงดึงโอ้โห
ให้ขึ้นสวย สวยไปไป ว้าว ยพากไม่ทันครับ
เฮ้ย
หายใจไม่ทัน
แม่จังหวะสวนยังติดที่ผู้รักษาประตูของบักดอกโย
โอ้ ย แม่นิดเดียวครับตอนนี้
ดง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 
ข้ามหัวข้ามหัวยิง
หินมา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 ยิงยิงโอ้โห
ว้า ว
เอ้ยยังเซฟครับ
พักก่อนครับ
ที่ขึ้นไปที่
โอ้ยังเซฟครับผู้รักษาประตู
พักก่อนครับพักก่อน บักดอกได้เล่นครับบักดอกได้เล่น
ที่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 
เอ้ยยังเซฟครับ
ไอ้ที่เล่น
ผู้รักษาประตูของ
แม่
ที่ถอยมา
บ้านคลองครับ
เป็นจังหวะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าถูกปฏิเสธนะครับ
อ่าดูจังหวะนี้อัดยัดยัด
จากคอง โอ้
ติดผู้รักษาประตู
ย ยังรักษาความได้เปรียบอยู่ครับ
ชิงเล่นก่อนพอไอ้ต้อมชิงเล่นก่อน
ยกแล้วเอ้
โยกมาดงดง
ย
ต่อไอ้ที่ที่ที่
น่าจะลองซีดครับ
แหม่ ยังไม่แม่นครับยังไม่แม่น
ลองซีดครับ เสียดายครับ
ที่ข้างหลังที่
เปิดมาจากฝั่งของกองครับ
ตอมไล่เลยเลย
บอมมาตัดบอลได้ครับโดยนักเตะของพวกนี้ตัดบอลไปลางไปลางไปจี้ไปจี้ไปยิง
ไปครับใช้ความเร็วมีความเร็วมีความเร็วจี้ไปยิง
ยิงโอ้โหเอา
ยิง หัวโอ้โหโอ้โยังติดที่ผู้รักษาประตู
โอ้โหมือมันระวิงนะครับตอนนี้
แหม่ยกมาติดบ้านคองบักดอก
ดอก
ดูบักดอกใจ
ใจเย็นใจร้อนนิดนึงครับ
ใจเย็น
โอ้โหมันเร่งรีบไปหมดครับในช่วงนี้
ตอนนี้ภาวะเกมนะครับค่อนข้างบีบครับ
โอ้สกอร์มันไม่ห่างนะครับ สกอร์มันไม่ห่าง
ระวังหมื่นลูกระวังหมื่นบอมไปครับบอมไป
ออกมาติดบักดอก
บักดอกจับได้
ดูจังหวะนี้เกมสวนกลับของบักดอกโยกเข้าไปด้านข้างโยกเข้าไปด้านข้าง
พาลำเลียงบอลมาเอง
โอ้โห มันไม่ทันครับยังไม่แม่น
ๆถอยถอยถอยลูกถอยถอยนิดเดียวนิดเดียว
รูปเกมนะครับอย่างวัดกันตรงกลาง
อาจารย์ดูด้วยจ้า เก็บเก็บ
แม่เตะมาอย่างนี้ติดบักดอกครับ มาที่ด้านขวาโอ้
อื
เนี่ย
ม
จังหวะมัน
เราจับเล่นก่อนใจเย็น
โอ้โหความผิดพลาดครับของบักดอกครับเล็กๆน้อยๆครับ ในเกมรุก ตอนนี้บทหนักครับใส่บ้านคลอง
ไปเลย
แม่เก็บได้ครับบักดอกอีกครั้งยกมายังติด
เอาเลยครับเลย
แล้วก็ดูจังหวะสวนดู
โอ้
โอ้โห
ยเบอร์แปดครับ เบอร์แปดบ้าน
แม่ความ